สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับช่างเนส ดี ไอ วาย Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเนสก็จะพาทุกคนนะครับมาลองศึกษามาลองซ่อมเกี่ยวกับประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับผมเนื่องจากคุณปู่ของช่างเนสเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับหน้าฝนก็ได้เจอกดประตูฝั่งคนขับครับผมมันไม่ลงนะครับแต่อีกฝั่งยังลงปกตินะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะลองรื้อดูนะครับว่าอะไรมันเสียจะได้ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆเมื่อช่างนี้ได้กดดูแล้วครับเนี่ย กดละแต่กระจกมันไม่ลงนะครับผม นะครับให้ สังเกตนะครับว่าได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานอยู่นะครับ นะครับเพื่อนๆได้ยินไหมครับ แตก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 นี่หมายถึงว่ารีเลย์ของปุ่มตัวนี้ยังทำงานอยู่ครับผม เดี๋ยวช่างเนสกดอีกฝั่งนะครับ เนี่ย อีก อีกฝั่งยังปกตินะครับแต่ฝั่งนี้เสียนะครับผมเออเดี๋ยวช่างเนสจะถอดแผงประตูออกนะครับแล้วก็จะลองตรวจเช็คนะครับว่าอะไรเสียนะครับผมให้ทุกคนนะครับถอดไอ้น็อตแผงประตูออกนะครับผม สำหรับรถรุ่นใหม่ๆอาจจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มีน็อตเยอะนะครับผม รถช่างเนสนี่ช่างเนสถอดบ่อยแล้วนะครับก็เลยง่ายนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดแผงประตูออกแล้วนะครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น จะเป็นเฟืองนะครับผม หมุน หมุนให้ไอ้ราง รางกระจกนะครับ ขึ้นลงนะครับผม มันมืดนะครับ ช่างเน็ตถ่ายไม่เห็นเนาะ วิธีการตรวจเช็ค มอเตอร์เฟืองตัวนี้นะครับผม มอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ หาสายไฟเลี้ยงของตัวมอเตอร์นะครับผม จะมีลักษณะเป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ แล้วจะเจอปลั๊กแบบนี้นะครับผม ให้ถอดปลั๊กออกนะครับ จากนั้นให้ใช้มัลติมิเตอร์นะครับผม ตั้งไปที่ย่าน ดี ซี นะครับผม เพื่อที่จะวัดตรงขั้ว ปลั๊กตัวนี้นะครับว่าเขาอะได้มีไฟ สิบสอง โวลต์จ่ายไปเลี้ยงตัวมอเตอร์ไหมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะจ้ำเอาข้างหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับผม จากนั้นให้กด กระจกไฟฟ้าฝั่งที่ไม่ขึ้นเมื่อกี้นะครับผม ของช่างนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ ลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกดแล้วมีไฟจ่ายก็แสดงว่า ตัวมอเตอร์เนี่ยเสียนะครับผม เนี่ยครับ กดแล้วมีไฟจ่ายปกตินะครับผม แต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับผม ก็คือตัวมอเตอร์เนี่ยครับเสียนะครับผม มอเตอร์กระจกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มอเตอร์เฟืองตัวนี้นะครับผม เขาจะเป็นมอเตอร์ชนิดแปลงถ่านนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้จะลองรื้อถอดรื้อดูนะครับว่าข้างใน แปลงถ่านยังสภาพดีอยู่หรือไม่นะครับผม ถ้าหมดยังไงก็ต้องหาซื้อแปลงถ่านมาเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวช่างนี้จะถอดน็อตแล้วก็จะลองรื้อดูนะครับผม ข้างในตัวแปลงถ่านนะครับผม จะมีน็อตยึดอยู่สองตัว ข้างบนอีกสองตัวนะครับ เป็นสี่ตัวเนี่ยนะครับผม ก็ขันออกให้หมดนะครับ เปลี่ยนได้ปัญญาคน ตอนนี้ก็ได้ถอด มอเตอร์เฟืองกระจกไฟฟ้าตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผม ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะถอดลองดูแปลงถ่านของเขานะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ข้างล่างนี่นะครับผม สองตัวนะครับผม จากนั้นค่อยๆดึงออกนะครับ นี่นะครับผม โอ้ ข้างใน เป็นสนิมหมดเลยครับ เพื่อนๆ นะครับ จากนั้นก็ลองหมุนออกนะครับผม มันจะเป็นเกลียวนะครับ ค่อยๆหมุนออก นี่ครับผม ออกมาแล้วครับ อ๋อ เหลือนิดเดียวนะครับ แปรงถ่านที่ช่างเนสได้กล่าวมาข้างต้นนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผมเรียกแปรงถ่านนะครับ เหลือนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ทุ่นตัวนี้นะครับ ช่างเนสดูว่ามัน มันก็ใช้ได้แต่แต่มันสึกไปเยอะแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนช่างอยากประหยัดก็ให้เพื่อนช่างซื้อตัวแปรงถ่านตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนได้เลยครับ หลักร้อยนะครับผม ร้อยกว่าบาท แปดสิบกว่าบาท ร้อยกว่าบาทนี่แหละครับผม แต่ช่างเนสอยากให้มันจบงานไวๆนะครับผม ช่างเนสก็ได้ ซื้อตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ตัวใหม่ของเขา จะได้จบปัญหานะครับ ใช้ยาวๆนะครับผม ตัวใหม่นี่ก็แพงแพงหน่อยนะครับผม แปดเก้าร้อยถึงพันกว่านะครับ อันนี้ได้มาแพงนะครับ พันกว่าๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวช่างนี้ก็จะเอาไปประกอบเข้ากับแผงประตูนะครับผม แล้วก็มาลองดูกันครับว่า จะใช้งานได้หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวช่างเนสขออธิบาย ข้างในก่อนนะครับผม สำหรับข้างในนี่ก็ ช่างเนสดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม เป็นแค่สายสลิงนะครับผม นะครับ มันจะมี ตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีรางนะครับเนี่ย เนี่ย รางคล้ายๆตัวกากบาทนะครับผม เพื่อให้กระจกขึ้นกับลงแค่นั้นนะครับผม เนี่ยครับ มีแค่สายสลิงเอาไว้ม้วนนะครับผมเนี่ย ตัวมอเตอร์นี่เป็นตัว ตัวม้วนนะครับเนี่ย ม้วนก็กระจก ขึ้นถอดก็กระจกลงนะครับเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะ ประกอบลองดูนะครับผม สเปรย์ตัวนี้ช่างนิดแนะนำนะครับ ใช้ดีมากนะครับผม เป็นเป็นสเปรย์ซิลิโคนนะครับ คล้ายๆจาระบีขาวๆครับผม เอาไว้ฉีดตามร่องสลิงนะครับผม ตามสลิงสายสลิงหรือจะฉีดตามขอบกระจกที่เป็นยางตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว ช่างนี้จะฉีดไปที่ อ่าขดขดลวดสลิงนะครับผม ให้มันหล่อลื่นนิดหน่อยนะครับ มันจะได้ลื่นๆนะครับผม ไม่เห็นเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ช่างเนสก็ได้ติดตั้ง ตัวมอเตอร์เข้ากับ แผงประตูเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะลองเสียบปลั๊กแล้วก็จะลองกดดูนะครับว่า กระจกได้เลื่อนลงหรือไม่นะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวช่างเนสก็จะลองกดดูนะครับว่ากระจกไฟฟ้าใช้ได้หรือไม่นะครับผม โอ้ใช้ใช้งานได้ดีแล้วครับผม โอ้ สวยงามแล้วครับ อืม เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าแบบว่าของทุกคนนะครับ เจอปัญหาแบบว่ามันขึ้นช้าก็ให้ใช้สเปรย์นะครับ ฉีดตามร่องนี้นะครับผม ตามร่องด้านข้างนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าสเปรย์ตัวนี้เขาไม่มีกฎที่จะทำลาย ยางตัวนี้นะครับผม ใช้ได้นะครับผม ฉีดตามร่องเลยนะครับ นะครับผม นี่ครับ เพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับผม นี่ครับ ฉีดตามเฟืองสลิงนี่ด้วยนะครับผม ตรงสายสลิงนี่ก็ฉีดแล้วครับผม เพื่อให้มันหล่อลื่นง่ายๆนะครับผม มันจะได้ลื่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับเนาะ โอเคนะครับ อืม ใช้ได้นะครับผม เนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวช่างนี้ก็จะติดตั้งแผงประตูใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม มาลองทดสอบกันดูเลยนะครับว่า จะใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับผม อ๋อ โอเคแล้วครับ ลื่นพอสมควรนะครับผม นี่เห็นไหมครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนซ่อม สอนตรวจเช็ค มอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับผม ช่างเนสหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบช่างเนสชื่นชอบในงาน ดี ไอ วาย งานซ่อมแบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่างเนสด้วยนะครับเพื่อที่ช่างเนสจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างเนสขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.